ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในเวลาที่เราท้อแท้ เป็นเวลาที่เราต้องเข้มแข็ง ต้องยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง และก้าวต่อไป ตามทางที่ใจเราอยากจะไป
หนึ่งชีวิต หนึ่งความคิด หนึ่งหนทางที่ต้องเลือกเดิน ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ไม่มีเธอ
ไม่มีเธอ
มีเพียงเราที่ต้องเลือกเอง
นี่แหละคือชีวิตของคนเกิดมาได้แค่หนึ่งหน ไม่รู้ว่ารวยหรือจน มีทั้งดีมีทั้งชั่วมัวมัวปนกันไป ต่างคนต่างความคิดถูกผิดก็เลือกเอาในยุคนี้เห็นแก่เงินกูคนจนถูกหมางเมิน ต้องเผชิญความลำบาก อยากประกาศกูก็คน ถึงจะจนก็มีใจ ลุกขึ้นสู้ต่อไป ลุกขึ้นสู้ต่อไป เสพสุขเพื่อดับความทุกข์ที่มากล้น อดทนไม่ได้ไม่ต้องทน หนทางยังอีกไกลไปให้ไกลไปให้ไกลไปให้ไกล
หนึ่งชีวิตที่ฉันต้องเลือก
หนึ่งชีวิตหนึ่งความคิดหนึ่งหนทางใครกันหนอเป็นผู้ลิขิตกูมีความคิดที่จะเลือกเดินบนเส้นชีวิตคนรอบข้างนั้นไม่มีสิทธิ์แต่อย่าลืมความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาเรามาตั้งแต่เล็กโอ้โหมันมากมายหาได้ยากจากคนทั่วไปขอเพียงแค่กำลังใจจากใครสักคนที่ทำให้ลุกขึ้นสู้ก้าวไปจะใกล้จะไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นมันต้องมีเพียงสักวันวันนั้นคือวันของเรา
ใช่แค่เพียงความฝันแต่วันนั้นต้องมีจริง
ในสุดท้ายนี้ก็จะขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ที่ท่านคอยดูแลให้กำเนิดเกิดเรามาแต่ทุกวันนี้กูฟังคำด่าเหมือนไร้ค่าอยากขอโทษจริงๆนะแม่จ๋าก่อนที่จะสายเกินไปก่อนที่ท่านจะหมดลมหายใจและก่อนที่ตัวกูจะตายหันหลังไปกราบไหว้ง่ายกว่าจับไมค์ขอสักครั้งอย่าได้อายอย่าได้อาย
บนเส้นทางทางของเราวิ่งออกไปไกลที่สุดไม่มีใครมาฉุดเราไว้
โย่ จักรทีกำลังรอขึ้นคอนเสิร์ตครับ
มีสักวันมีสักวัน
เจอกันนะ เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
Yeah, so for the end.
ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังคิดถึงอนาคตก่อนที่โลกจะจบสิ้นแสงสว่างจะดับลงชีวิตต้องมั่นคงและอย่ามีใครสักคนมาทำให้ฉันนั้นหลุดพ้นนี่แหละคือชีวิตของคน
ไม่มีอะไรน่ากลัว ที่ยังไม่ตาย
ได้